สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทั้งหลาย วันนี้ผมจะมาวัดพัดลม <coughs> ระหว่างหกสายนะครับหกสายกับเจ็ดสายนะครับนี่ครับ อันนี้มีห้าสายนะครับ ข้างบนอีกสองสายเป็นเจ็ดสายนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาจากไอ้ร้านขายของเก่าครับยี่สิบบาทนะครับ ซีเขาก็ไม่ให้มานะครับ ซีนะครับ ส่วนตัวนี้ผมซื้อ Lazada ครับ เป็นพัดลมไอน้ำนะครับ หรือพัดลมดูดฝุ่นนะครับ มีทั้งหมดหกสายนะครับ คู่มือก็ไม่มีนะครับ จะมาวัดพร้อมๆกันเลยครับ วันนี้ผมจะมาใช้มิเตอร์เข็มนะครับ วันนี้ผมจะไม่วัดโอห์มนะครับ วัดค่า ถ้ามันสูงนี่ก็กลายเป็นเบอร์หนึ่งครับ มันต่ำสุดเป็นเบอร์สามนะครับ ให้พ่อบ้านแม่บ้านวัดได้นะครับ นี่ครับ ไม่ต้องไปอ่านค่าโอห์มก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมตั้งไว้ R R คูณหนึ่งร้อยนะครับ โอเคนะครับมาวัดกันเลยนะครับ ก่อนอื่นตัวนี้ใช่ไหมครับ ตัวนี้ขาปลามันอยู่ข้างบนนี่แหละนะครับ ขาปลาอยู่ที่นี่เราก็มาหาสายที่ว่าไฟต่อจากข้างบนเนี่ยครับ นี่ครับ วัดอย่างนี้นะครับ ถ้ามันเป็นศูนย์โอห์มก็แสดงว่าไฟมันต่อเข้าตรงนี้นะครับ นี่ครับไม่มีครับ แต่สังเกตดูมันจะเป็นสีดำตรงนี้ครับ สีดำนี่มันต้องต่อมาตรงนี้แน่นอนครับ วัดดูนะครับ นะครับ เป็นศูนย์โอห์มนะครับ ศูนย์โอห์มก็แสดงว่าไฟต้องเข้าด้านนี้นะครับ เลยอีกด้านหนึ่งนี่ก็จะเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะครับ ส่วนนี้สังเกตดูนะครับ สังเกตดูมันจะมายุดตรงนี้ครับ สีเดียวกันด้วยนะครับ เนี่ย เหลืองเขียวเนี่ยครับ มันต้องเป็นสายกาวนะครับ เนี่ย ถ้าเป็นศูนย์โอห์มก็เป็นสายกาวนะครับ นี่ครับเป็นสายกาวนะครับ ตัวนี้นะครับ แสดงว่าตัวนี้เป็นสายกาวแล้วก็ไม่ต้องใช้นะครับ แล้วก็ใช้แค่ไฟเข้าตรงนี้แล้วก็นี่เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเดี๋ยวก็มาวัดกันนะครับ ส่วนอันนี้เป็นสาย C แล้วก็หา C มาพ่วงได้นะครับ นี่ครับ หา C มาพ่วงได้นะอันนี้ด้านไหนก็ได้นะครับ ด้านไหนก็ได้หมดครับ เพราะว่าเขาต่อไฟอยู่ข้างล่างนี่ยังไงก็หมุนขวาแน่นอนครับ ไม่ต้องหมุนซ้ายนะครับ นี่ครับ โอเคครับเราก็หาผ้าเทปมาแปะนิดหนึ่งนะครับกลัวมันช็อตนะครับ เทปมาปะนิดหนึ่งครับ ด้านไหนก็ได้ครับปะไปนะครับ นี่ครับ ปะไปเลยนะครับ ส่วนทีนี้เราจะมาหาเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะครับ ส่วนด้านนี้ไฟเข้าด้านหนึ่งนะครับ นี่นะครับเส้นไหนก็ได้ครับสาย L สายนิวตันไม่เกี่ยวกันนะครับเพราะมันเป็น ไฟ เอ ซี กระแสสลับอยู่แล้วนะครับแล้วก็มาต่อเข้าที่สีดำนี่นะครับเห็นไหมครับ สีดำนี่นะครับ โอเคต่อเข้าสีดำเรียบร้อยนะครับ ต่อ เดี๋ยวผมมีที่ต่อด้วยนะครับไม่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 ต้องต่อแบบนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมมีที่ต่อครับ ครับตัวต่อซื้อมาตั้งหลายตัวนะครับ <coughs> มีที่ต่อแล้วก็มาต่อแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ต่อตรงนี้ได้นะครับ นี่ครับแย่เข้าไปเลยครับ แย่เข้าไปเลยครับสีไหนก็ได้ครับแย่เข้าไปเลยครับ นี่ครับ นี่ก็ต่อเข้าไปเลยนะครับเส้นไหนก็ได้นะครับ แย่เข้าไปนะครับ โอเคอย่างนี้ดีกว่านะครับ ส่วนอันนี้เราก็จะมาแตะตรงนี้นะครับ แตะอ่า เป็นเบอร์นะครับนี่เป็นเบอร์นะครับแต่เรายังไม่รู้ว่าเบอร์เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะมาเขียนไว้นะครับ จะเขียนไว้ก่อนนะครับ ขออนุญาตเขียนแป๊บเดียวนะครับ ครับทีนี้เราจะ วัดไอ้ดูแบบเข็มนะครับ ดูแบบเข็มไม่ต้องไปอ่านโอห์มก็ได้นะครับผมตั้งไว้ R คูณหนึ่งร้อยนะครับ ทีนี้ เอาสายไฟเข้านี่เป็นหลักนะครับเออเนี่ยเอาออกมาก่อนนะครับ สายไฟนี่เป็นหลักนะครับ นี่ครับตั้งให้เป็นศูนย์โอห์มก่อนนะครับ เนี่ยครับ ที่เหลือสามสายนี่ก็เป็นเบอร์เนี่ยครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามแต่เรายังไม่รู้ว่าเบอร์ หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนี่เป็น สีไหนนะครับ สายหลักเป็นสีดำนะครับ ไฟเข้าสีดำนี่ใช่ไหมครับ ทีนี้ ถ้าโอห์มสูงสุดเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ ถ้าโอห์มต่ำสุดนี่จะเป็นเบอร์สามนะครับ วัดดูนะครับ มีต่ำกว่านี้ไหมครับไม่มีครับ ไม่มีนะครับ อันนี้จะเป็นเบอร์สามนะครับ ระหว่างสองเส้นนี้ ในสูงกว่าครับ อ่ะสีขาวสูงกว่านะครับอันนี้เป็นเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์สองนะครับ เบอร์สามนะครับนี่ครับต่ำสุดนะครับ เบอร์สามนะครับอ่ะหนึ่งสองสามเขียนไว้ก่อนนะครับ ปากกาเป็นไหนนะครับ ปากกาหายครับ อ่ะอยู่นี่ครับ ขาวหนึ่งใช่ไหมครับ ขาวหนึ่งน้ำเงินสองแดงสามใช่ไหมครับ โอเคครับ <coughs> สามนี่โอห์มมันต่ำครับกระแสไหลมากครับไฟก็เข้ามากครับก็หมุนเร็วครับ เบอร์สองก็ปานกลางครับ เบอร์หนึ่งนี่ โอห์มสูงครับ โอห์มสูงมาขึ้นนี่สูงนะครับดูเข็มมันนะครับ ทีนี้ผมจะมาทดลองดูนะครับ อ่านี่ต่อเหมือนเดิมนะครับ ต่อไว้เหมือนเดิมนะครับ ไฟเข้าตัวนี้ใช่ไหมครับ แย่เข้าไปนะครับ อ่ะแย่เข้าไปอันนี้ก็เป็นไฟนะครับมีไฟครับ เดี๋ยวจะ แย่ไฟดูนะครับ จับอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะครับอย่าให้มันโดดกันนะครับ ทีก็ปักเสียบนะครับ ปักเสียบนะครับ นี่นะครับปิดไฟนะครับนี่นะครับ อ่ะสีขาวเท่าไหร่ครับสีขาวเบอร์หนึ่งใช่ไหมครับ นี่ครับ สีขาวนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ สีขาวเบอร์หนึ่ง น้ำเงินเบอร์สอง แดงเบอร์สามใช่ไหมครับนี่ครับเห็นไหมครับ หนึ่งสอง สาม เดี๋ยวผมจะ ต่อสวิตช์ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ปิดปลั๊กก่อนนะครับ นี่นะครับจะต่อสวิตช์ให้ดูนะครับ นะครับต่อสวิตช์ให้ดูนะครับสี สีขาวเบอร์หนึ่งใช่ไหมครับ ขาวเบอร์หนึ่งต่อตรงนี้นะครับ โอเคครับติดนะครับ สีน้ำเงินเบอร์สองใช่ไหมครับ ติดนะครับ สีแดงเบอร์สามใช่ไหมครับ อ่าติดแล้วครับ ส่วนไฟใช่ไหมครับ ไฟด้านด้านนี้มันต้องเข้าตรงบาร์นะครับ เนี่ยตัวนี้ต้องเข้าตรงบาร์นี่นะครับ โอเคครับ ไฟเข้าแล้วนะครับ ทีนี้ก็เสียบปลั๊กนะครับเสียบปลั๊กเสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กนะครับเสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กนะครับ เปิดสวิตช์ครับ กด เบอร์หนึ่งครับ นะครับ เบอร์สอง เบอร์สามครับ ถึงสายกาวไม่ใส่ก็มือจับได้ครับไม่เป็นไรครับเนี่ย สายกาวนี่ออกก็ได้นะครับเนี่ย ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับเนี่ยครับก็ทำงานปกตินะครับ ทำงานปกติครับ ปิดปลั๊กนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวต่อไปเป็นพัดลมตัวนี้นะครับตัวนี้ก็หมด อันนี้แล้วนะครับ กี้ออกก่อนนะครับ โอเคครับต่อไปจะวัดตัวนี้ดูนะครับ นี่จบลงแล้วนะครับ ต่อไปจะมาวัดตัวนี้นะครับ ได้มาใหม่ๆสดๆเลยนะครับตัวนี้นะครับ Lazada มาส่งนะครับ เป็นพัดลมไอน้ำนะครับ ลมหกสายนะครับตัวนี้ครับ ลมหกสายครับ นี่ครับ ก่อนอื่นแล้วก็จับไอ้ สายคาปาเหมือนเดิมครับ ที่โอห์มมากที่สุดนะครับ โอห์มมากที่สุดก็ให้เป็นคาปานะครับ จับไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับ สายไหนก็จับไปเรื่อยๆครับนี่ครับ ถ้าสูงกว่านี้ก็ ถือว่าเป็นสายคาปานะครับ อืม อืม ไม่มีสูงกว่านี้ใช่ไหมครับ หรือท่านจะจดเอาก็ได้นะครับวิเคราะห์ครับ แต่ผมไม่จดครับผมจะวัดให้มันสูงสุดก็พอแล้วครับ นี่ครับ เนี่ยก็ยังไม่สูงเท่าไหร่นะครับ แดงนะครับ จับให้ทุกครบทุกนี่เลยนะครับ จับให้ครบทุก <coughs> สีทุกเบอร์มันก็ จะวิเคราะห์ได้นะครับ วัดไปเรื่อยๆนะครับ อืมครับ อืมอันนี้สูงกว่าเพื่อนเลยนะครับ คู่นี้สูงกว่าเพื่อนนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ สูงกว่านี้มีหรือเปล่าครับ สูงกว่านี้มีไหมครับ นี่ก็ไม่มีนะครับ ไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีครับสรุปแล้ว สีดำกับสีเหลืองนี่นะครับสูงกว่าเพื่อนนะครับ นี่นะครับสูงกว่าเพื่อนนะครับ มาทางนี้ถือว่าโอห์มต่ำแล้วมาทางนี้โอห์มสูงนะครับผมตั้ง อาคูณร้อยไว้นะครับ มันจะอ่านง่ายนะครับ เห็นไหมครับ คู่นี้ครับคาปลาครับคู่นี้คาปลา เราก็เอาคาปลามาใส่นะครับ หาคาปลามาใส่ก่อนนะครับ แกะเอาจากตัวนี้มาครับ แกะเอาจากตัวเก่าเมื่อกี้มาใส่นะครับ ตัวเก่านี่มาใส่ต่อนะครับ เห็นไหมครับ ด้านไหนก็ได้นะครับนี่ครับ ถ้ามันหมุนกลับค่อยสลับสายนะครับ นี่ครับ ทีนี้ก็เหลือ สี่สายนะครับมันจะเขียนว่าเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะครับ แต่มันมีสี่สายนี่สายไฟนี่มันต้องต่อเข้ามาที่ C ตัวหนึ่งนะครับสังเกตดูครับเห็นไหมครับ สีดำนะครับอันนี้ก็สีดำนะครับมันต้องต่อถึงกันครับเห็นไหมครับศูนย์โอห์มครับ สรุปแล้วเราไม่ต้องเอาสายไฟมาต่อนี่ครับต่อตรงนี้ได้เลยนะครับเห็นไหมครับ สรุปเอาสายไฟมาต่อตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเอาสายไฟนี่มาต่อตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ สายไฟต่อตรงนี้ก็จะเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเดี๋ยวเราก็จะมาวิเคราะห์อีกนะครับ อันนี้ลองแตะดูนะครับเห็นไหมครับ ต้องเอาไฟแตะดูนะครับเสียบปลั๊กก็นะครับ นี่นะครับปลั๊กนะครับเสียบนะครับ เปิดปลั๊กครับ แตะดูนะครับตอนนี้ยังไม่รู้เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะครับ นี่ครับ นะครับ นะครับ ทีนี้เราก็ปิดปลั๊กก่อนนะครับ ทีนี้มาวัดดูนะครับอันไหนเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะครับนี่ครับ อันนี้ก็ เอาตรงนี้แทนได้เลยครับเนี่ย มีน้ำเงินด้วยแดงด้วย ขาวด้วยเอาตรงนี้แทนเลยนะครับ เอาตรงนี้แทนนะครับ เดี๋ยวก็มาใส่ตรงนี้นะครับอ้าวทีนี้วัดแล้วนะครับ ถอดปลั๊กเลยนะครับอย่าลืมนะครับ เอาทีนี้เอานี่เป็นหลักนะครับ สีดำนี่นะครับสีดำเป็นหลักเลยนะครับ วัดตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ครับ สีดำนี่เป็นหลักนะครับ สีดำจับตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ทีนี้ก็ดูโอห์มกันแล้วกันนะครับ ถ้าโอห์มสูงสุดนี่เป็นเบอร์หนึ่งนะครับต่ำสุดนี่เป็นเบอร์สามนะครับเอาวัดสีขาวก่อนสีขาวเท่านี้นะครับเห็นไหมครับเลขสิบครับ อ่าอันนี้สูงกว่านะครับ อ่าอันนี้ต่ำกว่านะครับ อ่าเห็นไหมครับ แสดงว่านี่ อ่าเดี๋ยวดูนี่ก่อน อ่านี่เบอร์หนึ่งนะครับตัวนี้เบอร์หนึ่ง นี่เบอร์สองนะครับยิ่งน้อยยิ่งแรงนะครับไฟครับสีสีแดงครับ ตรงกับตรงนั้นไหมครับนี่ สีน้ำเงินเบอร์หนึ่งสีแดงเบอร์สอง อ่าสีขาวสีขาวเบอร์สอง เนี่ยเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามอ่ะ ตรงอันนี้ไหมครับเนี่ย สีขาวเบอร์หนึ่งนะ สีน้ำเงินเบอร์สองสีแดงเบอร์สามเอาตรงกันอีกครับอ๋อเป็นของจีนไม่น่ามันถึงตรงกันนะครับ สีขาวเบอร์หนึ่งนะครับ อ๋อนี่เป็นสีน้ำเงินเบอร์หนึ่งนะครับสลับกันนิดหนึ่งครับ อ๋อสลับกันนิดหนึ่งแต่อันนี้เป็นสี สีแดงนี่เบอร์สามเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้สลับกันครับ นี่ครับอันนี้โอห์มสูงนะครับเบอร์หนึ่งนะครับอ๋อนี่สลับกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ อันนี้เบอร์สามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้กลายเป็นเบอร์สองครับสีขาวครับ เห็นไหมครับสลับกันนิดเดียวนะครับ โอห์มยิ่งสูงกระแสยิ่งไหลน้อยนะครับ มอเตอร์ก็หมุนช้านะครับโอห์มยิ่งต่ำกระแสไหลมากครับ มอเตอร์ก็หมุนไวนะครับก็ตามนั้นนะครับ อ่ะทีนี้เราจะมาทดลองดูนะครับ ผมจะต่อนี้เลยนะครับ ต่อสวิตช์เลยนะครับ อันนี้ก็ ใส่ตะกั่วนิดหนึ่งนะครับมันจะปักกีง่ายนะครับ ใส่ตะกั่วนิดหนึ่งครับปักกีง่ายครับนี่ครับ วิธีนี้ก็จิ้มอย่างนี้เลยนะครับนี่ครับ นี่ครับนี่เบอร์สามใช่ไหมแดงอ๋ออันนี้เป็นสีดำนะครับ สีแดงนี่เบอร์สามนะครับ อ้าวจิ้มนี่ครับเบอร์สามครับ มันเซ็ตตัว อันนี้มันสลับกันใช่ไหมครับอันนี้อาจ สีขาวสีขาวเป็นเบอร์สองนะครับสลับกันเมื่อกี้นะครับ สีขาวเป็นเบอร์สองนะครับนี่ครับ สี น้ำเงินกลายเป็นเบอร์หนึ่งนะครับสลับกันนะครับ มันเซ็ตตัวนะครับ ส่วนสายไฟก็เหมือนเดิมนะครับเอามาใส่ตรงบาร์นี่นะครับ สายไฟนะครับสายไฟ สายไฟมาต่อตรงบาร์เส้นหนึ่งนะครับนี่ครับ นี่นะครับ นี่เป็นเลขศูนย์นะครับ ส่วนสายมอเตอร์ก็มาเข้าตรงนี้ครับ สายนิวตันหรือสายลายอะไรก็แล้วแต่นะครับมันไม่จำกัดนะครับตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ทีนี้ก็ เสียบปลั๊กนะครับเสียบปลั๊กเสียบปลั๊กอ่านี่นะครับ เสียบปลั๊กเสียบปลั๊กเปิดไฟนะครับเปิดสวิตช์ครับอ้าวทีนี้ก็เปิดดูนะครับ เบอร์หนึ่งเห็นไหมครับ เบอร์สองเห็นไหมครับแรงขึ้นครับ เบอร์สามเห็นไหมครับแรงขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะเอานี่มาแปะหน่อยนะครับเดี๋ยวมองไม่เห็นครับ ตัวนี้แปะหน่อยก็แล้วกันนะครับ โอเค ปิดกันนะครับปิดกัน ปิดกันนะครับปิดกันนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับเอาเบอร์หนึ่ง เท่านี้นะครับเบอร์หนึ่งครับ เบอร์สองแรงขึ้นนะครับ เบอร์สามแรงขึ้นมากเลยครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ โอเคนะครับวิธีวัดแบบไม่ต้องอ่านโอห์มนะครับอ่านแค่เข็มขึ้นมากขึ้นน้อยนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ถ้าจะอ่านโอห์มก็คูณไปอีกหนึ่งร้อยเลยครับ คูณไปหนึ่งร้อยนะครับได้เท่าไหร่ก็คูณไปหนึ่งร้อยนะครับ แต่ถ้าอ่านเข็มก็ดูแบบผมเลยนะครับ ขึ้นน้อยก็เป็นเบอร์สามขึ้นปานกลางก็เบอร์สองขึ้นมากก็ เป็นเบอร์หนึ่งนะครับขึ้นมาทางนี้นะครับอ่านจากศูนย์มาทางนี้นะครับ นี่ครับ โอเคนะครับคลิปนี้จะมีอะไรอีกหรือเปล่าครับ สงสัยไม่มีอะไรแล้วครับที่จะอธิบายนะครับเนาะเดี๋ยวคิดดูอีกนิดหนึ่งนะครับ ปิดสวิตช์กันนะครับ เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าครับ ครับคงไม่มีอะไรแล้วมั้งนะครับอืม คงไม่มีอะไรแล้วมั้งครับปลั๊กก็ไม่ได้ปิด ครับคงไม่มีอะไรแล้วมั้งครับเนาะ คงไม่มีอะไรแล้วครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ